แช่ใส่น้ำแข็งเนาะจะล้างเอายางเพิ่นออกใส่กับหอมแดงจ้ะ ใส่ปลาร้าด้วยเพิ่นว่า ปลาร้าเป็นตัวนี่จ้ะ คนเลยจ้ะนี่ นี่ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะส้มปากแห้งจ้ะมื้อนี้นี่บักม่วงเฮา แช่เย็นๆจ้ะนี่ แช่ใส่น้ำแข็งเนาะจะล้างเอายางเพิ่นออกโอเอเอามาให้ตักเดชอุดม นี่ค่ะ ใส่กับหอมแดงจ้ะ ใส่ปลาร้าด้วยเพิ่นว่า ปลาร้าเป็นตัวนี่จ้ะ อืม แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ อืม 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 มะม่วงส้มแห้ง อือหือ เปรี้ยวมาก ป้ายโอเอ ส่วงค่ะ มะม่วงโอเอเอามาฝากจ้ะ แช่เย็นๆจ้ะนี่ แจ่วปลาร้าข้นๆเนาะจ้ะนี่ ปลาร้าดิบ อืม อืม อืมส่วง หาตอนหน่อยๆก็จะมันส้มแห้ง เบิ่งจ้ะ สดใส่กับหอมแดงคือเก่า ต้องหาปลาร้าก่อน ตัวหน่อยๆด้วยจ้ะ ปลาร้าปลาซิวเนาะเนี่ย อืม อือหือ อือหือ ส้มคัก อืม มื้อนั้นซื้อเอามาตำ ส้มอยู่แต่ว่ามันหั่น อาจสิใส่น้ำตาลหลายนะจ๊ะ มื้อนี้ส้มจนน้ำตาแตก อืม เปรี้ยวมาก แต่ว่าแซ่บ บ๊ายบายเนาะจ๊ะส่วงๆ อืม นี่ค่ะ ตุ๋ยลงไปเนาะจ๊ะนี่นี่ปลาแดกจ้ะตัวน้อยๆนี่ ใส่หอมแดงก่อน อืม แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ แม่ง อืม ส้ม น้องเบลชิมไหม <laughs> ตากล้องน้ำลายแตกไหม ไม่
น้ำลายแตกอยู่
<laughs> ให้ตากล้องก็เนาะเอาตอนหน่อยๆมันส้มแห้งจ้ะ ให้น้องเบลก่อน เอาหอมแดงไหม
เอามาเลย
เออ
ใส่หอมแดงมันจังแซ่บ
อืมตากล้องเนาะจ้ะ อืม ให้ตากล้องด้วยจ้ะนี่อ่ะรับไป อืม <laughs>
อือหือ
เป็นยังไง
มะม่วงเด็ดก็สมนะ
เปรี้ยวมาก <laughs> ม่วงเดชว่าพีโอเอได้นี่ของพีโอ เอามาให้ ฮักกินเครื่องหนึ่งแต่มันส้มแห้งแต่ว่าส้มแซ่บตื่นเลย อือ
ก็สม
กินต่อให้เบิดพี่น้อง ก็ดีมื้อแลง จองห้องน้ำ อีกคำหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง สิไปกินต่อให้น้องนั่งกินน้ำนะจ๊ะ เป็นหยังคือบ่ตั้งกล้องอาหารมวยบ่หลายเนาะจ๊ะ ก็เลยแบบ เออถ่ายเป็นแนวนี้เนาะจ๊ะ อืม อื้อหือ เปรี้ยวมาก
ส้มตาหวาน
หืม
ส้มตาหวาน
ส้มตาหวาน <laughs> ส้ม ส้มจนตาหวานบอกเขาว่า
น้ำตามันแตกไงไม่ได้ตาหวาน
อือหือ อืม